ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอโอกาสสาธยายธรรม เรื่อง ความเป็นไปได้ยาก3 ประการ ที่พระศาสดา ทรงตรัสกับภิกษุทั้งหลายดังนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย สมมุติว่า มหาปฐพีอันใหญ่หลวงนี้มีน้ำท่วมทั่วถึงเป็นแผ่นเดียวกันทั้งหมด บุรุษคนหนึ่งทิ้งแอกไม้ไผ่ ซึ่งมีรูเจาะได้เพียงรูเดียวลงไปในน้ำนั้น ลม ทางทิศตะวันออกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันตก ลมทางทิศตะวันตก พัดให้ลอยไปทางทิศตะวันออก ลมทางทิศใต้พัดให้ลอยไปทางทิศเหนือ ลมทางทิศเหนือพัดให้ลอยไปทางทิศใต้อยู่ดังนั้น ในน้ำนั้นมีเต่าตัวหนึ่งตาบอด อายุล่วงไป100 ปีจึงผุดขึ้นมาครั้งหนึ่ง เป็นไปได้ไหม ที่เต่าตาบอดตัวนั้นจะพึงยื่นคอเข้าไปในรู ในแอกไม้ไผ่นั้นซึ่งมีรูเจาะได้เพียงรูเดียว สาวก ตอบพระศาสดาว่า เปลี่ยนไปได้ยากพระเจ้าข้า ที่เต่า ตาบอดตัวหนึ่งอายุล่วงไป100 ปี จึงจะผุดขึ้นมาครั้งหนึ่งจะพึงยื่นคอเข้าไปในรู ซึ่งมีรูเจาะเพียงรูเดียวในแอกนั้น พระศาสดาทรงตรัสต่อ ภิกษุทั้งหลาย เป็นไปได้ยากชั้นเดียวกัน ที่ใครๆจะได้ความเป็นมนุษย์ เป็นไปได้ยากชั้นเดียวกัน ที่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะจะพึงบังเกิดขึ้นในโลก และเป็นไปได้ยากเช่นเดียวกัน ที่ธรรมะวินัยอันตถาคตประกาศไว้แล้วจะเจริญรุ่งเรืองไปทั่วโลก แต่บัดนี้ความเป็นมนุษย์ก็ได้แล้ว ตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะก็พึงบังเกิดขึ้นแล้วในโลก และธรรมวินัยอันตถาคต ประกาศไว้ก็เจริญรุ่งเรืองไปแล้วทั่วโลก เพราะฉะนั้น ในเหตุนี้ ในกรณีนี้นะพวกเธอทั้งหลาย พึงทำโยคะกรรมเพื่อให้รู้ว่านี่ทุกข์ นี่เหตุให้เกิดแห่งทุกข์ นี่ความดับแห่งทุกข์ นี่คือหนทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์อยู่ดังนี้เถิด สุขสบายดีครับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา กัลยาณมิตรทั้งหลาย สำหรับนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่ 27 มกราคม 2567 เนาะ ก็มื้อนี้ก็ <laughs> ขอโอกาสมาสาธยายธรรมทั้งห้องพระเนาะ <laughs> เรื่องความเป็นไปได้ยาก 3 อย่าง พระศาสดาทรงตรัสกับสาวกแล้วนะ เพิ่นสมมุติว่า น้ำท่วมหมดปัตตภีนั่นนะน้ำท่วมเป็นแผ่นเดียวกันทั้งหมดนั่นนะ มี ชายผู้หนึ่งอะเนาะ เพิ่นทิ้งแอกไม้ไผ่ ซึ่งมีรูเจาะได้เพียงรูเดียว ลมก็พัดไปพัดมาทิศใต้ทิศเหนือทิศตะวันออกทิศตะวันตกพัดลอยไปลอยมาอยู่หั่นนะ ในน้ำมันมีเต่าตาบอดตัวหนึ่งเนาะอายุ100 ปีจึงโผล่ขึ้นมา เทื่อหนึ่งนะ ที่เป็นไปได้บ่ที่เต่าตาบอดตัวนั้น สิยื่นคอเข้าไป ในรูนั้นซึ่งมีรูเจาะได้เพียงรูเดียวในแอกไม้ไผ่นั้น สาวกก็ทรง ตรัสตอบพระศาสดาว่าเป็นไปได้ยาก ที่เต่าตาบอดตัวนั้นเนาะอายุ100 ปีจะโผล่ขึ้นมาสิเอาข้อยื่นเข้าไปในรูหั่น พระศาสดาก็ได้ตอบตรัสต่อไปว่า เป็นไปได้ยากสันเดียวกัน เนาะ ที่ผู้ใด ใครๆนะ เพิ่งจะได้ความเป็นมนุษย์ เป็นไปได้ยากเช่นเดียวกัน ที่อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะเพิ่งมาเกิดขึ้นในโลก เป็นไปได้ยากเช่นเดียวกันที่ธรรมวินัยอันตถาคตเพิ่นประกาศไปแล้วจะเจริญรุ่งเรืองไปทั่วโลก แต่บัดนี้ความเป็นมนุษย์เนาะหมู่เฮาเจ้าข่อยนี่ได้แล้วความเป็นมนุษย์นี่ และศาสดาผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะก็มาเกิดขึ้นในโลกและธรรมวินัยที่พระศาสดาทรงประกาศไว้ก็เจริญรุ่งเรืองไปแล้วทั่วโลกเนาะ เพราะฉะนั้นนี่กรณีนี้พระศาสดา เฮาเพิ่นจึงบอกให้เฮาทำโยคะกรรมเพื่อให้รู้ว่านี่ ทุกข์ นี่เหตุให้เกิดแห่งทุกข์นี่ความดับทุกข์ นี่คือหนทางให้ถึงความดับแห่งทุกข์ หนทางคืออริยมรรคมีองค์8นะ พูดย่อลงมาก็คือสมถะกับวิปัสสนาศีลสมาธิปัญญานั่นแหละครับย่อลงมาเหลืออันเดียวคือ มันเอา จิตนี่ตั้ง อยู่ในกายนะคือลมหายใจของเราเนี่ยครับ บ่คิดฟุ้งปรุงแต่งบ่ฟุ้งซ่านนะครับ บ่ปรุงไปนำความคิด ความคิดนี่เป็นภพแต่เฮาไปปรุงแต่งขึ้นมา เอาจิตไปผูกติดกับอารมณ์มันเป็นศาสตร์ครับ พระศาสดาเฮาก็เลยละนันทิคือความเพลินในความคิดนะครับ ตัดมันทิ้งคือเอาจิตตั้งไว้ในลมหายใจมันไปก็ดึงขึ้นมาเบิ่งลมเข้าลมออก ลมเข้าก็ให้ฮู้ว่าเข้าสั้นก็ฮู้ว่าเข้าสั้นออกสั้นก็ให้ฮู้ว่าออกสั้น เข้ายาวก็ให้ฮู้ว่าเข้ายาวออกยาวก็ให้ฮู้ว่าออกยาว อยู่อย่างนี้แหละครับ เพิ่นขอแค่เวลาลัดนิ้วมือเนาะ เอาจิตตั้งไว้ในกาย คือลมหายใจนี่ <laughs> เว่าหลายยายห่าง เอาบุญมาฝากมาต้อนคือเก่าครับ อนุโมทนาสาธุนำกัน <laughs> คลิปนี้ก็ยาวแน่ <laughs> ขอโอกาสครับ อนุโมทนาสาธุ เฮ็ดบุญนี้ให้เป็นเครื่องบำรุงจิต เฮ็ดบุญนี้ให้เป็นเครื่องบริขาร เป็นเครื่องบริวารของจิต ให้มันจูงจิตเฮาไปเนาะ ให้มันใฝ่ไปทางธรรมซะก่อนนะครับเนาะ แต่บ่สั่งสม ถ้าเฮาสั่งสมบุญนี่มันก็สิให้เฮาเที่ยวมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายทั้งในสังสารวัฏนี้นะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า เพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้น ตัณหาเป็นเครื่องผูก เหตุให้เฮาและเธอนี่เที่ยวมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายในสังสารวัฏนี้ตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้นะครับนะ ถ้าเฮายังได้กลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอยู่นี่ เฮาก็มีความทุกข์อยู่นี่แหละครับ การเกิดนี่แหละได้มาถึงความทุกข์เนาะ บางภพบางชาติก็บ่ได้มาเกิดเป็นคนนะครับ อาจจะเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน เปรตนรก เดรัจฉาน เปรตวิสัยไปพุ้นนะครับ เนาะ เอาแล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัยของไผของมัน มีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตายแน่นอนครับ แต่แล้วก็ <laughs> บอกมาหลายแล้ว พ่อลุงก็ได้ อนุโมทนาสาธุ เอาบุญนำกันครับ สาธุ สาธุ สาธุ
เศร้าละเลย ให้เราหา
อนุโมทนาสาธุ